สวัสดีครับท่ามกลางตลาดซื้อขายนักเตะที่กำลังดุเดือดอยู่ในขณะนี้ ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ 5 นักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดประจำตลาดซื้อขายนักเตะในรอบนี้ โดยจะเป็นการนับแค่เพียงเงินค่าตัวเพียวๆที่ทางสโมสรใหม่ได้จ่ายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะไม่รวมโบนัสเพิ่มเติมที่อาจจะเพิ่มขึ้นในอนาคต เพราะว่าเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมทั้งหมดนั้นมันก็มีสิทธิ์ที่บางข้ออาจจะไม่เกิดขึ้นเช่นกัน ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับและสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง UFA 2U ดูบอลสนุกมากขึ้นกับ UFA 2U สนใจแอดไลน์ไปที่ @UFA2U ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์ใต้คลิป โดยเรามาเริ่มกันที่นักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดอันดับที่ 5 ได้แก่ ริชาร์ลิสันและลาฟินยา 2 แนวรุกทีมชาติบราซิล ซึ่งในส่วนของริชาร์ลิสันท็อตแนมฮอตสเปอร์ทำการคว้าตัวเขามาร่วมทัพด้วยเงินค่าตัว 58 ล้านยูโร ซึ่งสเปอร์นั้นจะจ่ายเงิน 58 ล้านยูโรให้กับเอเวอร์ตันในทันที และยังมีค่าโบนัสเพิ่มเติมอีก 11 ล้านยูโร ซึ่งรวมแล้วเป็นเงินทั้งหมด 69 ล้านยูโร โดยจะมีการเซ็นสัญญา 5 ปีหรือจนกระทั่งปี 2027 ส่วนในรายของลาฟินยา บาร์เซโลนานั้นจ่ายเงิน 58 ล้านยูโรให้กับลีดส์ยูไนเต็ดในทันที และยังมีค่าโบนัสเพิ่มเติมอีก 7 ล้านยูโร ซึ่งจะรวมแล้วเป็นเงินทั้งหมด 65 ล้านยูโร โดยจะมีการเซ็นสัญญา 5 ปี หรือจนกระทั่งปี 2027 นักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดอันดับที่ 4 ได้แก่ เออร์ลิง ฮาลันด์ กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์วัย 21 ปี ที่ย้ายจากสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว 60 ล้านยูโร ซึ่งแมนซิตี้นั้นจะจ่ายเงิน 60 ล้านยูโรให้กับดอร์ทมุนด์ในทันที โดยไม่มีเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมในภายหลัง โดยจะมีการเซ็นสัญญาทั้งหมด 5 ปี หรือจนกระทั่งปี 2027 โดยฮาลันด์นั้นลงประเดิมสนามนัดแรกให้กับแมนซิตี้ไปแล้ว ในเกมที่แมนซิตี้เอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไปได้1-0 ซึ่งผู้ทำประตูชัยนั่นก็คือเออร์ลิง ฮาลันด์ที่ยิงประตูได้ตั้งแต่นัดแรกที่ลงเล่นให้กับแมนซิตี้ นักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดอันดับที่ 3 ได้แก่ มัตไธส์ เดอ ลิกต์ เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฮอลแลนด์วัย 22 ปี ที่ย้ายจากสโมสรยูเวนตุสมาร่วมทัพบาเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัว 70 ล้านยูโร ซึ่งบาเยิร์นนั้นจะจ่ายเงิน 70 ล้านยูโรให้กับยูเวนตุสในทันที และยังมีค่าโบนัสเพิ่มเติมอีก 10 ล้านยูโร ซึ่งรวมแล้วเป็นเงินทั้งหมด 80 ล้านยูโร โดยจะมีการเซ็นสัญญาทั้งหมด 5 ปี หรือจนกระทั่งปี 2027 ซึ่งเดอลิกนั้นครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นกองหลังที่ทีมยักษ์ใหญ่ทั่วทวีปยุโรปต่างพยายามที่จะดึงตัวไปร่วมทัพให้ได้ ซึ่งในท้ายที่สุดก็เป็นยูเวนตุสที่สามารถคว้าตัวเขาไปร่วมทัพได้ แต่ทว่าฟอร์มเก่งของเดอลิกในสมัยที่ลงเล่นอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกลับไม่ตามเขามาที่ยูเวนตุสด้วย นั่นจึงทำให้ยูเวนตุสตัดสินใจรีบปล่อยตัวเขาออกจากทีม นักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดอันดับที่ 2 ได้แก่ ดาร์วิน นูนเญซ กองหน้าทีมชาติอุรุกวัยวัย 23 ปี ที่ย้ายจากสโมสรเบนฟิก้ามาร่วมทัพลิเวอร์พูลด้วยเงินค่าตัว 75 ล้านยูโร ซึ่งลิเวอร์พูลนั้นจะจ่ายเงิน 75 ล้านยูโรให้กับเบนฟิก้าในทันที และยังมีค่าโบนัสเพิ่มเติมอีก 25 ล้านยูโร ซึ่งรวมแล้วเป็นเงินทั้งหมด 100 ล้านยูโร โดยจะมีการเซ็นสัญญาทั้งหมด 5 ปี หรือจนกระทั่งปี 2027 โดยดาร์วิน นูนเญซก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับเบนฟิก้าในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งจาก 41 นัด ดาร์วิน นูนเญซซัดไปถึง 34 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ พร้อมทั้งยังพาเบนฟิก้าทะลุเข้าไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย และแล้วก็มาถึงนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดอันดับที่ 1 ได้แก่ ออเรเลียง ชูอาเมนี่ มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสวัย 22 ปี ที่ย้ายจากสโมสรโมนาโกมาร่วมทัพเรอัลมาดริดด้วยเงินค่าตัว 80 ล้านยูโร ซึ่งเรอัลมาดริดนั้นจะจ่ายเงิน 80 ล้านยูโรให้กับโมนาโกในทันที และยังมีค่าโบนัสเพิ่มเติมอีก 20 ล้านยูโร ซึ่งรวมแล้วจะเป็นเงินทั้งหมด 100 ล้านยูโร โดยจะมีการเซ็นสัญญาทั้งหมด 6 ปีหรือจนกระทั่งปี 2028 ซึ่งออเรเลียง ชูอาเมนี่หลังจากที่เขาก้าวขึ้นมายึดตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวหลักของทีมชาติฝรั่งเศสได้ มันจึงทำให้ทีมยักษ์ใหญ่ทั่วทวีปยุโรปต่างพยายามที่จะดึงตัวเขาไปร่วมทัพ แต่ทว่าในท้ายที่สุดก็เป็นทัพเรอัลมาดริดที่สามารถเซ็นสัญญาคว้าตัวออเรเลียง ชูอาเมนี่ได้สำเร็จ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง เกี่ยวกับ5นักเตะที่มีค่าตัวในการย้ายทีมแพงที่สุดประจำตลาดซื้อขายนักเตะ 2022-2023 ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ